าวสระบุรีทุกท่านนะครับผมที่มาร่วมสนุกกับผมนะฮะ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมช่อง Workpoint นะฮะเพชรตัดเพชรนะครับผมรายการนี้นะฮะฝากทุกท่านติดตามด้วยนะครับ คือในรอบต่อไปเนี่ยผมได้ร้องแล้วนะฮะฝากทุกท่านติดตามกันด้วยนะครับ ผมขออนุญาตฮะ เย็นวันอาทิตย์ใช่ไหม สักนิด6 โมงทุกวันอาทิตย์นะครับฝากด้วยนะฮะเอาอะไรนิดนึงคุณแม่ เพลงที่ผมใช้ร้องนะครับผมยังไม่บอกนะครับเดี๋ยวเซอร์ไพรส์นะฮะ งั้นผมขออนุญาตปิดท้ายด้วยเพลงนี้นะครับไอ้หนุ่มเครื่องไฟครับผม ขอบคุณครับ เฮ้ย ขอบคุณครับ เจียมใจน้องคนเครื่องไฟรับจ้างเดินทางรับงานที่จากไกลไกล งานบุญหรือว่างานขึ้นบ้านใหม่ เต็มใจไปรับใช้ทุกงานราคาก็พอต่อรองกันได้ บางรายก็มาด้วยใจไว้วางมาเฮเพราะเป็นดีเจชาวบ้านชื่นบานเมื่อท่านได้ฟังเพลงด้วย ขอเพลงนี้ ให้แม่ค้าทุกคน น้องอุบลคนส
มาลัยออน ไลน์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวทักในแช
มือแกงป่า
ทได้นะคะแม่ๆเดี๋ยวส่งเลขบัญชีให้นะคะ
ของนา สำรวยลูกสาวก็สวย แกงอร่อยถูกใจ จำลาเพราะงานเลิกลาและเงิน จากกันแล้วอย่าลืมคนเครื่องไฟ มีงานแล้วคงได้พบกันใหม่ ฝากใจของคนขึ้นไฟไว้ด้วย ขอมอบเพลงนี้ ให้แม่ค้าทุกคน น้องอุบลคนสวย ฝีมือแกงป่า ของนา สำรวย ลูกสาวก็สวยแกงอร่อยถูกใจ จำลาเพราะงานเลิกลาแล้วนั้น จากกันแล้วยังคนเครื่องไฟ มีงานแล้วคงได้พบกันใหม่ ฝากใจของคนเครื่องไฟไว้ด้วย เฮ้ยเฮ้ย
สามารถให้มาออนไลน์ได้นะคะ เลขปักไว้นะคะ
ขอบคุณครับ แล้วก็ปีนี้นะครับขอให้ทุกท่านรับประทานสินค้าโอท็อปกันให้อร่อยนะครับและกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะฮะ อะไรนะฮะ ขอบังคับเต้นเลยใช่ไหมโอ้โห ดีนะไม่ใช่พื้นปูนนะ
มาไลน์ได้นะคะ มีปักให้นะคะ พร้อมเพย์นะคะขอบคุณเลยค่ะ
ก็กลับบ้านโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับส่วนวันนี้น้องโฟขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับ อ๋อได้ครับเดี๋ยวแม่ๆมารวมกันถ่ายรูปหน้าเวทีเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะเซลฟี่กันนะฮะใช่ไหม เซลฟี่เนาะ ทำไมเซลฟี่ ขออนุญาตนะครับ
เป็นช่วงพบปะกับน้องโฟล์คนะคะ ถ่ายรูปกันจ้า